ธรรมะในชีวิตประจำวันเรื่อง ดี เอ็น เอ กรรม บางคนเป็นโรคกระเพาะ บางคนเป็นโรคไต บางคนเป็นโรคตับ บางคนเป็นโรคริดสีดวงทวาร บางคนเป็นโรคหัวใจ บางคนเป็นโรคเบาหวาน บางคนเป็นโรคความดันโลหิต บางคนเป็นโรคมะเร็ง บางคนเป็นโรคโควิด บางคนเป็นโรคภูมิแพ้ โรคภัยไข้เจ็บเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ กรรม ซึ่งบรรจุข้อมูลกรรมของแต่ละบุคคลเอาไว้ เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม